สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะหลังจากเราได้ชั้นมาใหม่นะคะ อันสวยงามนะคะ ก็มารดน้ำต้นไม้กันต่อนะคะ วันนี้รดน้ำต้นไม้ได้หลายกระถางแล้วนะคะกำลังเอาไปผึ่งแดดข้างนอกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาปฏิบัติการถูค่ะถู ตะกี้เอาน้ำไปทิ้งแล้วนะคะ อันนี้ก็ถูนะคะ ถูให้สะอาดนะคะ ถูค่ะ ถู ขอให้วันนี้เฮงเฮงปังปังกันนะคะ ทุกคนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะประกอบกิจการใดๆ จะเป็นแม่ค้าหรือจะเป็นคนทำงานนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้กัลยาณมิตรทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะคะ เฮงเฮง ปังปังกันทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ปังปังปังนะคะ เราทำเราเชื่อว่า เราทำในสิ่งดีนะคะ ก็จะต้องมี ความปังนะคะ อันนี้ก็ถู พื้นนะคะ เราถูออกมาข้างนอกเลยนะคะ ถูให้หมดนะคะ พนักงานเขาจะได้ไม่ว่าเรานะคะ อันนี้ถู พื้นนะคะ เราก็ไม่ค่อยมีดำเท่าไหร่นะคะ อันนี้ อันนี้ต้นไม้เรานะคะ กลุ่มนี้คือเมื่อวานที่เรารดน้ำแล้วนะคะ ภูทองนะคะกำลังรอเจ้านายมารับค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์นี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานนะคะ คนที่ทำงานนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ก็คงจะดีใจมากนะคะ ปัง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 ค่ะ